สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง meowpae นะคะ หันหน้ามาเข้ากล่องนี้
เปลี่ยนกล้องเปลี่ยนกล้อง
แล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะโมยพูดต่อเนาะ ค่ะ ก็มาพบกับเป้นะคะ แล้วก็
เต้ครับ
พวกเราสองคนจะไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวในจังหวัดอุบลนะคะ เป็นสถานที่เที่ยวที่ดังมากๆเลยทุกคนอาจจะอยากไปกับเรา วันนี้เต้ก็บอกว่าเต้จะพาเราไปใช่ไหมอ่ะจะไปกันยังไง
Google Earth
มันไปได้ด้วยเหรอ
ได้
เอ้า
เขาไม่ให้ออกข้างนอก มันโควิดอยู่
ทำไม อ้าวเหรอ
จะออกไปทำไมเรา นี่ Google Earth ดาวเทียม
พาไปดูหน่อยแต่ก่อนที่จะไปนะคะ ขอกินน้ำแป๊บนึง <laughs> ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคือหิวน้ำ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ไป
อ๋อแล้วมันเข้ายังไงอ่ะแล้วเราต้องไปดูยังไงอ่ะมันไปได้เหรอ
ก็นี่ไง Google Earth นี่ไงเราจะแนะนำ Google Earth จะไปไหนก็ได้โลก
อุ้ยมันคล้ายๆเหมือน Google Map เลยนะนี่แล้วเราไปดูที่อื่นได้ไหมแบบอย่างเช่นปารีสหรือว่าอังกฤษหรืออะไรสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ย
ได้ไปได้หมด เนี่ยบนโลกเลย
โอ้ยมันเป็นรูปโลกเลยเนาะ
เนี่ย จะไปตรงไหนอ่ะจะไปมุมไหนอ่ะแล้วประเทศไทยอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยโคตรดีอ่ะเต้ แล้วเต้จะพาเขาไปไหนอ่ะ
เออ อันดับแรกเราไปผาโสกก่อน
ผาโศก
ผาโสกไปไหม
ไปผาโศกที่เขาเป็นแบบอ่างสกุชชี่ใช่ไหมที่ว่าเป็นอยู่ตรงริมหน้าผาเนี่ย
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้นอ่ะ
เอ้ยพาเขาไปหน่อย
ค้นหาก่อนอ่ะลอง
อ่ะ
กด search นะ
ใครพิมพ์ อ๋อ
พิมพ์อะไร
อะไรวะเนี่ย เขาพิมพ์อีกเดี๋ยว
เอออันนี้คือหน้าที่พาไปเฉยๆเนี่ยเอออยากไปก็ไป
โอ้ผาโศกอยู่ที่อ๋ออำเภอโขงเจียมแล้วเราจะไปถ่ายรูปตรงมุมไหนดีเหรอ
เอาไปดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน
โอ้โหโคตรลุ้น อุ้ย
ทำไมมีแต่ป่าเนี่ย
ตรงนี้เป็นป่าแล้วตรงนี้ก็คือดิน
เหรอ
ใช่ไหมอันนี้คือที่ราบเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียก
อืม เนินเขาเรียกว่าเนินเขาเออตรงนี้เป็นผามาที่ราบสูงอะไรหรอ
อ๋อเนินเขา <laughs> อุ้ยเขาอยากไป ตรงที่มันเป็นอ่างน้ำอ่ะเต้อยากไปถ่ายรูปตรงอ่างน้ำอ่ะ
อืมชอบ นี่ไงมันมีจุดให้เข้าเนี่ย
ก็คืออยากไปมากนะคะทุกคนอยากไปมานานแล้วแหละแต่คือมันขึ้นไปไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการขึ้นถึงเขาว่ากันนะไหน
อืม
ถ้าเกิดขึ้นไปมันเป็นยังไงอ่ะ
นี่ใช่ตรงนี้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว
อ้าว
ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยไอ้ตรงนี้แหละแต่ว่ามันของมันจะอยู่ตรงเนินของมันจะอยู่ตรงไอ้นั่นนะตรงริม
ไม่ใช่ฝั่งนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า
ตรงนั้นน่ะไปยังไง
นี่เปล่า ริมผานี่เปล่า นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงตะกร้อของเรา <laughs> ตะกร้อของเราใช่ไหมที่
เออน่าจะเป็นตากล้องแล้วนี่แหละอ่ะเราขอเข้ามาถ่ายรูปกัน
เดี๋ยว ใครมานอนวะเนี่ย
เขารู้หรือเปล่าว่ามีคนมาถ่ายเนี่ย
เขาน่าจะไม่รู้นะ
เออ
อันโอ้โหผู้ชายคนนี้เต้ อยากถ่ายกับผู้ชายคนเนี้ย ให้ถ่ายไหม
ไม่
มาแล้วเราจะไปถ่ายตรงมุมไหนดีอ่ะเฮ้ยตากล้องเราอยู่นี่เราก็ต้องถ่ายมุมนี้ดินี่
เอายืนถ่ายกับตากล้องไม่ได้เหรอนี่ไง
<laughs> จะยืนถ่ายกับเขาแล้วใครจะเป็นคนถ่ายให้เรา
เขาอุตส่าห์ยิ้มหวานให้เนี่ย
แล้วใครจะเป็นคนถ่ายให้เรา
เอาให้เขา
นี่เขาอยากถ่ายตรงนี้ เออ ตรงนี้แหละ
กับรองเท้าเลยนะ
<laughs> เออก็เท่นี่พรีเซนเตอร์รองเท้า
ตรงนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมจะเอาตรงนี้เหรอ
เออถ่ายตรงนี้
เพราะว่าวันนี้เราจะมาเน้นแบบถ่ายรูปใช่ไหมเราไม่ได้ไปสถานที่จริงๆแล้วก็มาใน Google Earth แล้วเอาแล้วก็ถ่ายรูปเอา
เอออยากถ่ายตรงนี้อ่ะอยากถ่ายที่สูงที่สุด
มุ มสวยเหรอ
สวยแล้วนี่ตรงนี้เลยอ่ะ
เอาขึ้นอีกไหมเอาลงอีก
เอ้ยเอาขึ้นเดี๋ยว เออ เราก็ต้องจัดมุมให้มันอุ้ยอันนี้นกหรือยุงหรือยุงหรือตัวอะไรวะเนี่ย
นกหรือแมงวันเหรอ อ๋อแมงปอแมงปอนี่ไงแมงปอ
เอ้า มันมีแมงปอด้วยเหรอกล้องเขาถ่ายชัดเห็นทุกรูขมขุนอุ้ยรูขมขุน
อ่ะ ขุมขน รูขุมขน
เฮ้ยเขาอยากถ่ายตรงนี้เออ
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยแต่เขาอยากไปถ่ายตรงที่ว่าที่มันไม่ใช่อ่างอ่ะมันมีอีกที่ปะเฮ้ยมัน
ไหนไหน
จุดสีฟ้าๆคือจุดอะไรอ่ะเอ้ยเออตรงนั้นแหละเขาอยากไปตรงนั้นเออลองไปดู
เป็นผาเหมือนกัน
มันคืออะไรเนาะ
นี่เหรอมุมนี้เหรอ
เออมุมนี้อุ้ยข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำโขงใช่ไหม
ใช่
อ๋ออุ้ยมีคน มาชมอยู่แล้วทางขึ้นมันขึ้นยังไง
ต้องมีนะ ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยมา
เดี๋ยวเราต้องไปลองสักครั้งหนึ่งให้โควิดหายก่อน
เออ
เนาะ
ค่อยชวนเพื่อนมาไป
ชวนเพื่อนไปตั้งแคมป์ดีกว่าเรา
จะเอามุมไหนดีอะ
นี่เขาอยากถ่ายตรงนี้
ยืนถ่ายตรงนี้เลยเหรอ
<laughs>
แน่ใจเหรอ
เออพาเขาไปถ่ายตรงนั้นได้ไหมจะออกไปแต่ขอบฟ้า เฮ้ยตรงนี้ดีกว่าตรงนี้นี่เออนี่เขาขอถ่ายคนเดียวเด้อ
โอ้โห เรียกว่าไม่ยืนนะอังก็ปล่อยยืนตรงนั้นเลยเอามุมนี้เนาะ ไป
เขาว่าเขาถ่ายรูปอิ่มแล้วแหละสองรูปก็พอเราไปสถานที่ที่สองกันดีกว่าเขาอยากไปโขงเจียมเพราะ
ล่ะ เจียมเหรอ
ใช่เพราะว่ามันอยู่ในบริเวณโขงเจียมเหมือนกันอยากไป เอ้ยพูดผิดไม่ใช่โขงเจียมอยากไปผาแต้มเออ
ผาแต้มก็พิมพ์ผาแต้มไปเลย
พิมพ์ไปแล้วเหรอ ผาแต้มนี้
แต้มนี่
อุทยานผาแต้ม
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อุทยานแห่งชาติผาแต้ม
ตำบลห้วยไผ่เหรอ
ใช่อุ้ยสวยเนาะมองไกลๆคือสวยมากแต่แบบเวียนหัวไปนิดนึง
ทำไมมันเหมือนกันกับผาโศกเลยวะเนี่ย
อุ้ยตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงใช่ไหม
ใช่แม่น้ำโขงเลยเนี่ยไม่ใช่มันใกล้กันกับผาโศกเลยเนี่ยนี่ไง
เออมันอยู่ใกล้ๆกัน
ไหน
เอออยากไปถ่ายตรงที่มันมีป้ายอ่ะเคยไปตอนเด็กๆเขาเคยไปตอนเด็กๆกับเพื่อน
ตรงไหนป้ายวะเนี่ย
แล้วแบบตอนนั้นมันจำความไม่ค่อยได้แล้วด้วยกลัว
นี่เลยเราเริ่มเข้าไปตั้งแต่ด้านในเลยเนี่ย
เดินไป
เราเริ่มขับรถเข้าไปเลยดีกว่าเราจะมาวาร์ปเข้าสถานที่ไม่ได้
เดี๋ยวขับรถในรถ
นี่ไง
ในรถ
คิดซะว่ามีรถอยู่เลยแล้วขับลัมโบกินี่เข้าไปไงบูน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 
ปะเราค่อย
แมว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 
เสียเส้นเลยนี่ ต้องเดี๋ยวที่ไหนลองว่าอยากไปถ่ายตรงป้ายอะที่มันเป็นป้ายที่มันเขียนอุทยานแห่งชาติ
ขอดู
เอ้ยนี่ที่มันเป็นรูปกล้องปะจุดถ่ายรูปปะเออลองไปดู
ลองวางก่อน นี่ ไงเข้าไปแล้ว
เออ
แฮม
โอ้โห
นี่ไงปะเอ้า
ใครวะ เขามาสำรวจด้วยวะเราต้องขึ้นไปข้างบนตรงนี้มันเป็นข้างล่างอยากไปถ่ายข้างบนตรงหน้าผา ลองไปดูตรงนี้
ลองไปดูดิ เห็นจุดถ่ายรูปมันเยอะ นี่ใช่ไหม
อุ้ย
นี่ไง
ตรงนี้นี่เขาอยากถ่ายคู่ตรงนี้
เอองั้นถ่ายตรงนี้เลยอ่ะ นี่
เนี่ยถ่ายยังไง
ถ่ายป้ายไงไม่ได้ถ่ายผาแล้วหน่อย
ถ่ายคนด้วยอยากให้คนอยู่ด้านหลังนี่เอ้ยอยากให้คนอยู่ตรงทางขวาเราถ่ายรูปตรงนี้กันดีกว่า
เอาละ มุม
ถ่ายมุมนี้เนาะแล้วก็อยากไปตรงหนึ่งตรงขอบผาเขาเคยไปครั้งหนึ่งแล้วเขาขาสั่นมากเขากลัวอยากไปแตะขอบฟ้า ใช่ไหมวะ
ใช่ขอบฟ้ามันเนี่ย
โอ้โห
นี่มันเหวนะเนี่ย
เดี๋ยว นี่ของเขาตอนเด็กเขาเคยมายืนตรงนี้นี่ตรงนี้
เฮ้ย
แล้วเขาก็เกือบหงายลงเฮ้ยเดี๋ยวนะข้างล่าง
นี่
มันถ่ายได้ไหม
ไม่ได้
แล้วเราต้องลงไปตรงไหน
ถ่ายได้เหรอ มันลงไปถ่ายได้เหรอ
ถ้าลงไปก็คือตกไปนะคะทุกคนอย่าทำตามนะคะ
ลงไม่ได้ เออ ลงยังไงลงแล้วขึ้นยังไงวะ เดี๋ยวอ่ะ
อ้าว
เอออ๋ออันนี้คือเขามาถ่ายคนถ่ายนี่แหละเนี่ยเขามายื่นไม้เซลฟี่อยู่เนี่ย
อะไรวะเนี่ย นี่เขาถ่ายให้เราหรือเปล่า
ใช่เขาถ่ายให้เราอยู่ นี่แล้วก็ยืนถ่ายเขาเลย
ถ่ายตรงนี้แหละ
เออไป
ก็เป็นที่อิ่มท้องแล้วต่อไปเราจะไปที่ไหนดีนะที่เป็นสถานที่ดังๆอ่ะที่ไหนนะที่มันอยู่ใกล้ๆที่เป็นโขงเจียมเหมือนกันนะอ๋อสามพันโบกที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแกรนด์แคนยอนของประเทศไทยสามพันโบก
เหรอ เนี่ย
ใช่ ที่มาของสามพันโบกนะเพราะว่ามันมี3,000แอ่ง <laughs> แล้วคำว่าแอ่งของภาคอีสานก็คือโบกมันก็เลยได้เรียกว่าสามพันโบกอุ้ยสามพันโบกละสามพันโบกโอ้ยมันอยู่ตรงแม่น้ำโขงเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยตรงข้ามเป็นประเทศลาว
เออ ที่เราสามพันโบ เออ เป็นลาวไง สปปลาวไงพื้นที่ของเขา
อ๋ออยากข้ามไปจังอย
วายเอา วายเลย
<laughs> ากไปตรงที่เป็นแอ่งอ่ะเต้ที่เขาเรียกว่าเป็นแอ่ง
แอ่งละนี่เลยเป็นแอ่งนี่เลย นี่
อ๋อ
นี่ไง
ทำไมมันดูแห้งแล้ง ทำไมมันดูแห้งแล้ง
นี่ไง มันอ
แล้ว
ยู่ตรงใกล้หรือเปล่า
ตรงไหนที่เขาให้ไปที่มันมีล่องเรืออันนี้คือไม่เคยไปเหมือนกันนะคะทุกคน
เนี่ย จุดนี่ไงจุดจอดรถไง
อ๋อนี่ตรงนี้ที่เขาล่องเรือไหมอ่ะแล้วเราต้องล่องเรือที่ไหนทุกคนพอรู้ไหม
นี่ไงยังนี่ยังเป็นฝั่งเราอยู่เลยเนี่ยไปดูดิ
อ๋อแต่เราไม่สามารถข้ามไปอีกอันหนึ่งได้แล้ว
อ่าก็ได้ทำไมมันหมุน
ว่า อะไรวะ
มันหมุนโอเค ไปยังไงเนี่ย เอา
ระวังตกน้ำนะระวังตกน้ำ
เอา
อุ้ยนี่ไงที่เขา
อ๋อ
จะไปขี่เรือล่อง เขาไม่ได้ใส่ชูชีพนะทุกคนถ้าเกิดจะมาต้องใส่นะแบบ
ใช่
ป้องกันเรือล้ม
เรือล่มเรือล้มอะไร
<laughs> เรือล่มเรือล่มเรือล่ม ทำไมเขาตั้งนิ่งๆ
เขามานั่งสมาธิหรือเปล่าเขาไม่นั่งเรือ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้คือเด็กใช่ไหม
ไม่น่าใช่เด็ก
แล้วมันสามารถเดินไปได้ไหม
เดินบนน้ำเลยนะ
<laughs> คนที่
ใช่มุมนี้ไหม อ้าวก็ไม่ใช่อยู่ดี
ไม่ใช่แต่อ๋อแต่มันเป็นแอ่งๆเนาะเนาะเต้เนาะ
เออตรงนี้คนสามารถเดินมาได้เนี่ยตั้งแต่เนี้ยเห็นไหม
แล้วมันสามารถถ่ายรูปได้ตรงนี้ไหม
ได้
เดี๋ยวเราหาจุดถ่ายรูปกันดีกว่าเต้อยากถ่ายรูปตรงไหนรอบนี้ให้เลือกเลย
เราต้องหามุมที่เป็นมุมชิคๆคูลๆมุมนี้เลย
อ่ะไม่มีข้อมูล Street View ที่นี่
โอเคมีแล้ว
ตรงนี้
นี่ไง
โอ้นี่ไง ที่หลายๆคนเขามาถ่ายรูปอ๋อเขามาถ่ายรูปกันตรงนี้
เออ นี่ไงสวยปะ
สวยสวยสวยโอ้สวยมากแล้วอันนี้ก็คือเ
เออ ใช่
รือของคนอื่นใช่ไหม
เรือ ที่ที่จะถ่ายรูปใช่ไหม เราจะหามุมถ่ายดีๆนี่เลย
อืม <laughs> ถ่ายในรูปนี้นะ
เราจะมาถ่ายพวกท้องฟ้าไม่ได้สามพันโบกก็คือสามพันโบกนี่ไง
อ่ะ
ถ่ายรูนี่เลยนี่รู
ก็ถ่ายกันอยู่สองคนเนาะ
<laughs> ถ่ายรูปนี้เลย
เป็นภาพที่สวยมาก
ไป ต่อไป
อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายที่พัทยาน้อยดีกว่าเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่แบบส่วนตัวเราสองคนชอบไปมากๆเลยเพราะว่ามันมีให้เรานั่งแพแล้วก็อาหารคืออร่อยมากแล้วยังสามารถเล่นน้ำได้ด้วยพัทยาน้อยไปดูกันเลยพัทยาน้อยก็เป็นทะเลอีสานใต้ของเรานะคะเป็นทะเลน้ำจืดของพวกเราเองนะคะชาวอุบลราชธานี
อย่า
อุ้ยไอตรงนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแพต่างๆซึ่งมีแบบหลายร้านมากๆเลยทุกคนอันนี้เราสามารถพูดได้เต็มปากเลยเนาะ
หมุนก่อน เออนี่ ยังไม่รวมตรงนี้อีกนะเนี่ย
อ่ะ
เราเริ่มเข้ามาสามแยกปากหวานเลย
สามแยกปากหวานเดี๋ยวเราจะพาชมนะคะว่ามีร้านอะไรบ้าง
นี่มาถึงก็ช้างไหว้เลยครับ
คือเขามีรีสอร์ทให้เราพักเลยเพิ่งรู้เนี่ยเห็นไหมคะเหมือนทะเลไหมทุกคนเนี่ย
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนไหม
เหมือนไหมเหมือนไหมไม่นับตรงนี้นะไม่นับตรงนี้นะมองตรงนี้เอานะ
เออ <laughs> มองไกลๆเอานะทุกคน
โอเค
ตอนที่เราไปมันไม่ใช่แบบนี้หรือว่ามันพัฒนาแล้วหรือเปล่า
พัฒนาแล้วนี่รูปเก่าแล้วเนี่ยรูปมันเก่ามากแล้ว
อันนี้ก็สำหรับถ้าเกิดฝนตกนะคะทุกคนมาหลบฝนได้ที่ตรงนี้เลย
ไหนอะ
เนี่ยตรงกระต๊อบน้อยเนี่ย
กระต๊อบน้อย
<laughs>
<laughs> ต้องเรียกว่ากระต๊อบน้อย
เฮ้ยเขาอยากถ่ายรูปตรงนี้อ่ะมันเหมือนกาแฟอ่ะ
นี่เหรอ ชิว
เป็นร้านเราปะ
ร้านชิว
นี่อยากถ่ายรูปตรงกาแฟ
มันใช่ร้านเหรอเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมทางเข้าไม่เหมือนร้านเลยนะจะเป็นบ้านคนหรือเปล่า
อ่ะเราไปต่อกันดีกว่า
ไปเลย
ใครร้องเมียวเหมียว
ร้องเพลงอยู่
ใครมาร้องเมียวเหมียว
ปิดชื่อร้านอ่ะ
เออเขาปิดอ่ะ
ปิดชื่อร้านน่ะ
แต่เราก็มีร้านประจำที่เราไปบ่อยๆไปกับเพื่อนๆน้องแบงค์ต้มยำกุ้งช่างกูอยู่ไหน
เออเราก็ไปร้านประจำกัน ไม่ใช่
คนละอันนี่ทุกคนเนี่ยถ้าเราเข้าไปในนี้ใช่ไหมอันนี้คือเราจะไม่สามารถซูมเข้าไปได้แต่เราก็จะโชว์ภาพให้ดูนะว่ามันเป็นแบบไหนก็คืออากาศเย็นมากเราก็สามารถลงไปจอดรถข้างล่างนี้ได้เลยเราไม่จำเป็นต้องจอดตรงนี้นะคะเดี๋ยวมันเดินไกลเดี๋ยวเหนื่อย <laughs> พอเล่นน้ำมาก็เหนื่อยละ
ต่อไปอะไร
อุ้ยนี่เขามีสกีให้เราเช่าด้วยนะตอนที่เราไปเราก็เล่นบานาน่าโบ๊ทก็มี
ดูจากตะลุงคนนี้โบกเข้าอ่ะก็น่าจะรู้ว่าร้านดัง
มาครับ เซิร์นครับเซิร์น <laughs> ตอนที่ไปก็เซิร์นทุกร้านค่ะ
เออ
แพสำราญโอ้ยอันนี้คือเขานอนรอรับแขกนะคะ
อะไร อ๋อ ก็รอรับแขกอ่ะ
เขา เหนื่อยเขาเหนื่อย ก็มาดิก็มา ไปต่อกันดิ
นี่ร้านอะไรกุ้งดีด
กุ้งมันดีดตลอดเวลา
ดิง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 
เสียเสร็จ
ว่าได้ครับว่าได้
นี่ร้านนี้เขาก็มาต้อนรับเหมือนกันนะ ทุกร้านเนี่ยคือเขาจะมีการต้อนรับนี่แปะร้านแปะชวนชิมเนี่ยแปะชวนชิม
แปะชวนชิมเลยแปะชวนชิมนี่ไงพนักงานต้อนรับ
<laughs> นี่ ใช่แล้วก็ร้านนี้คืออร่อยมากเลยที่เราไปอ่ะมันมีให้ปั่นเป็ดด้วย
มีทุกร้านเลย ไป
อยากถ่ายรูปกับเป็ดนะ
ปั่นลงเนี่ยปั่นลงพัทยาเนี่ยคลื่นจะไม่ซัดเหรอ
เอออยากถ่ายรูปตรงนี้อ่ะเลือกเลย
ลงกับรถเลย
ได้เอาคันไหน
เอาทุกคัน ไป
ไปต่อดีกว่าแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่เราชอบมากๆเลย
ไกลกว่าที่อื่นเนี่ย
นี่ร้านอ้อยทิพย์ก็อร่อยเหมือนกันนะคะแสงโสมที่มัน
ไม่นะมันแสงโสม คนละแสงโสม
อ๋อเหรอน่าเข้าเหมือนกันนะเต้ร้านนี้
ไปกินอะไร
เอากินอาหาร
มา
เดือนฉายยังไม่เคยเข้าเหมือนกันไม่รู้ปัจจุบันนี้เขายังมีร้านนี้อยู่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้ไปไหนแล้วมันติดโควิดเนาะแต่ถ้าเราไปเดี๋ยวเราอุ้ย
ใช่ก็ เดือนชายมีรีสอร์ทด้วย
ใช่ถ้าเราเช่ารีสอร์ทเขาเราต้องมากินร้านเขานะนี่เขาด่าเรานะ
ใช่ อืมสักที
<laughs> เขาจำหน้าเราได้นะนี่แพรฟ้าใสฟุตตี้คือแบบรสชาติอาหารอร่อยทุกอย่างไม่ได้สปอนเซอร์นะแบบพูดตามความรู้สึกที่ไปกินมา
เออ มีห้องน้ำด้วยห้องน้ำ
อะไรนี่แพบางปลาน่าจะเป็นภาพเก่าตอนที่เราไปคือไม่เห็นนี่บริการเรือสกีน้ำได้ขับสกีเป็นไหม
กีน้ำด้วย ไม่เป็น
ไปลอง
ขับสกีตรงไหนฮะตรงนี้เหรอ
นี่นะ
เนี่ยบ่อสกี
จริงๆตรงนี้อ่ะมันเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะที่เราไปอ่ะ อ่ะไหนๆก็มาถึงร้านนี้ละร้านที่เราชอบเนี่ย
เออ
เราถ่ายตรงนี้ดีกว่า
เออนี่ถ่ายห้องน้ำ <laughs> เราจะไม่ถ่ายป้าย
ไม่มีที่ถ่ายดีๆกว่านี้หรอ ถ่ายห้องน้ำก็ถ่ายอ่ะแล้วแต่เต้อ่ะที่โคตรสวยพามาถ่ายห้องน้ำทุกคนคิดดู
ถ่ายห้องน้ำ <laughs> ซูมเลย ซูมเลยซูมถ่ายห้องน้ำเลยอ่ะถ่ายอย่างนี้เลย มีที่ลงน้ำเลยอยากลงด้วย
มันมีให้ลงน้ำไหมอ่ะอุ้ยเอ้ยมันเหมือนมีให้ลงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่เข้าไม่เข้าอ๋อจุ่มลงไปหน่อยดิ
นี่ทุกคนมันมีให้เข้าไว้ นี
นี่
ค่ะบรรยากาศเป็นอย่างอ้าว ทิป
ทำไมมัน
เดี๋ยวขี่รถลงน้ำได้ด้วย
<laughs>
เฮ้ยตรงนี้เราไปดูตรงแพดีกว่าบรรยากาศตรงแพ
นี่ ทำไมตัวนี้มันรู้สึกแปลกๆทำไมมันมีอะไรทำไมลงนี่วะ
นี
อุ้ย่
บานาน่าโบ๊ท
อ่า สวยสวยสวยนี่ไง
นี่
จองเลยคนละอัน
ประมาณเท่าไหร่นะ300ป่ะ
ใช่
ต่อครั้ง
ก็นัด
เล่นทีไรลงน้ำตลอดเลย
ก็ต้องลงน้ำเลยบานาน่าบูท
ไม่คนที่เขาขี่แบบไม่ได้ขี่ปกติอะไรแง่แง่
แต่ร้านนี้ยังไม่มีคนเลยมันเริ่มเช้า
เขาอยากขี่ตอนนั่งบานาน่าโบ๊ทได้ปะเอ้ยเขาอยากถ่ายรูปตรงนั่งบานาน่าโบ๊ทได้ปะ
งั้นจุ่มน้ำลอยตรงนี้ ไป หนึ่งสองสาม เอาหมดหรือยัง
ไป หมดแล้วเดี๋ยวทุกคนอยากให้เราไปไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนพวกเราเหนื่อยแล้วพวกเราจะไปนอนแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย